นะคะสำหรับการบวงสรวงครั้งนี้ค่ะพี่เขตค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็เป็นการบวงสรวงบูชาฤกษ์นะครับบูชาฤกษ์เอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่จะ on air เป็นทางการ
นะฮะ
เร็วๆนี้ครับ
แต่ว่า
Doctor's Mine เป็นไงฮะซีรีส์เรื่องนี้พี่เขต
ก็สนุกสนานครับ แล้วก็อย่างที่เห็นว่า cast main cast ของเราก็น่ารักสดใสสมวัยไหมเฮ้อ
สมวัยครับสมวัยครับ
สมครับผม
ไปเฮ้อ
สม
ครับ
ครับ
พี่เขตซีรีส์นี่มันเป็นจักรวาลของมันอยู่ใช่ไหมฮะ
ไม่มีจักรวาลมันอยู่ครับ เรานำมาจากนิยายสองเล่มมารวมกันครับจบในซีรีส์10 EP ครับผม
เพราะการที่การเอานิยายสองเล่มมารวมกันมันจะทำให้ความเข้มข้นของเนื้อหากลายเป็นยังไง
คือมันจะเข้มข้นมากขึ้นครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันแล้วมันก็มันจริงๆมันเป็นเหมือนโลกที่อยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันของระหว่างคู่ของ ไมค์กับไนท์แล้วก็กันกับเปอร์ครับผม
ไหน
อืมการที่มีบทแล้วแล้วได้ถ่ายทำแล้วจริงๆค่ะมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ มันเป็นไงบ้างครับเด็กๆ
โอ้โหให้นี่ก่อนเลยไนท์ไม
อ่ะ
ครับตอนแรกหลงค่อนข้างเข้ามาโดยฉับพลันมากๆหลงก็รู้สึกว่า
นี่ครับ
ฉับพลัน
ฉับพลันคำศัพท์สวยหรูไม่รู้
ครับผม
ก็ยังรู้สึกว่ายังจับตัวละครไม่ได้ตอนเวิร์กช็อปครับผมแต่พอมีพี่เขตมีเพื่อนๆช่วยกันแบบว่าหล่อหลอมครับ
นี่ ครับ
หล่อหลอมเลยหล่อหลอมละลาย
เขาเรียกว่าละลาย
ละลายครับผม
ละลายละลายแล้วก็หลอมขึ้นมาใหม่ครับ
นี่
ครับผมอุ้มขึ้นมาใหม่ก็รู้สึกว่าเริ่มจับทางตัวละครได้แล้วพอเราไปเล่นก็รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นครับ
นี
ครับนี่
อ่ะพี่ใน
่
cast นี้เป็นยังไงฮะน้องๆที่ได้มา
เป็นความภาคภูมิใจ โอ้ยเป็นความภาคภูมิใจ ก็จริงๆต้องบอกว่า ทุกคนตั้งใจมากๆค่ะ ก็อย่างจริงๆหลงอ่ะอย่างที่น้องบอกว่าน้องแบบว่าน้องเข้ามาอย่างเฉียบพลันแต่ว่าเขา
สมาชิกท่านสุดท้ายอ่ะ
ใช่สมาชิกท่านสุดท้าย แต่ว่าเข้ามาด้วยความแบบว่าตั้งใจแล้วก็ออกมาดีมากๆแล้ว
แต่ต้องบอกว่าเขามาดีนะครับเขาไม่ได้มาเล่นๆนะครับ
ใช่
นี
ใช่ แล้วเรารู้สึกว่า
่
ของจริงอยู่แล้ว
พอเขาเดินเข้ามาเรารู้สึกว่านี่แหละพี่ไนท์
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างอาร์มเนี่ยจริงๆอาร์ม cast มาตั้งแต่ต้นเป็นไม้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ซึ่งเหมือนเดินออกมาจากหนังสือเลย
นี
อ่า
่
ใช่ไม้ในกาวแบดเกียร์เป็นยังไงก็เดินออกมาอย่างนั้น
งั้นเลย
ใช่ค่ะของเปอร์กับการจริงๆม่อนกับพักก็เป็นอยู่ในค่าย
อยู่แล้ว
แต่ไม่ได้จับใช่
เป็นคู่ที่ผ่านการแบบว่า ผ่านการเล่นซีรีส์มาหลายเรื่องนะครับ
ใช่แล้วตอนที่เราอ่านนิยายอะค่ะ คือมันจะเป็นกาเวนเกียกับ extern เนอะตอนที่เราอ่านนิยายเราก็หน้าเขาเด้งขึ้นมา เพราะจริงๆในค่ายก็มีหลายคนอะนะคะเราก็รู้สึกว่ามันต้องเป็นแบบเป็นม่อนพักอะไรเงี้ย
ขอบคุณครับ
แล้วก็
ไง
ขอนำน้องใหม่เราด้วยท็อปกับค
ครับนี
เขากับคิดมอน
ริสมอน
่
นะคะ ซึ่ง
คู่นี้มายังไงอ่ะพี่เนี่ย
จริงๆออดิชั่นเข้ามาสักพักแล้วสักพักแล้ว แต่ว่าก็ฝึกฝนกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ จนวันนี้ก็ได้ขึ้นมาเป็น main cast
นี่
ใช่ แล้วน้องๆก็ทำได้ดี
แสดงว่าทุกคนบอกกับซีรีส์
ใช่ เราแบบว่าบางทีคือตอนที่ถ่ายกันนะก็ยังหันไปมองหน้ากันแล้วแบบ สุดท้ายมันก็ออกมาเป็น cast ที่มันเหมือนในนิยายจริงๆค่ะ
ต้องเที่ยวเขียนกันเยอะไหมฮะน้องๆพี่
เยอะไหม เยอะไหมคะ
ก็ไม่เยอะมากครับไม่เยอะมากถือว่าไม่เยอะมาก แต่ว่าก็มีอะไรที่ต้องปรับกันเยอะพอสมควร แล้วก็ ความยากของเรื่องนี้คือต้องบอกว่านักแสดงทั้ง 6 คนเนี่ยก็เป็นนักแสดงค่อนข้างใหม่ เพราะฉะนั้นมันต้องมีการปรับตัวมีการปรับ character กันพอสมควรแล้วก็มีการทำความเข้าใจกับ character ตัวละครพอสมควรครับ
ใครดื้อสุดครับ
โอ้โห
ไม่มีนะ คือกองเราไม่มีคนดื้ออยู่แล้ว
คือไม่มีใครไม่ดื้อดีกว่า
อยากคือไม่เรียกว่าดื้อดีกว่า เรียกว่าซน คือถ้าบอกว่าดื้อแปลว่าแบบเอ้ยไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ คือทุกคนอะตั้งใจทำงานมากๆ แต่ถามว่าถ้าพูดว่าซนซนทุกคน อยู่ด้วยกันนี่อุ้ย
ผมว่าวัยรุ่นนะเนาะก็เป็นปกติครับเขาก็อยากรู้อยากเห็นอยากลองอะไรใหม่ๆ
นี่
พ่อ spoil ลูกนะคะ
ได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้ว ครับ
งั้นเดี๋ยวอยากให้นักแสดงทุกคนค่ะแนะนำตัวเองเป็นยังไง
ครับ
ชื่ออะไรบ้างค่ะ
ครับผม
เรื่องในเรื่องที่เราบทเลยนะ
ครับผมก็หลงลีนะครับหลงเล่นเป็นพี่ไนท์ครับเป็นหนุ่มวิศวะครับผมก็ในเรื่องก็เป็นคนที่ค่อนข้าง เก๊ก กับคนอื่น แต่กับคนที่ตัวเองชอบเนี่ยก็จะมีอีกมุมหนึ่งให้ทุกคนได้เห็นครับผมอยู่กับเพื่อนก็อีกมุมหนึ่งอยู่กับไม้ก็อีกมุมหนึ่งครับผมกับคนแปลกหน้าก็อีกมุมหนึ่งครับก็จะได้เห็นไนท์ที่กลมมากขึ้นครับ
นี่
มันมีความแตกต่างจากคนอื่นๆที่หลุงไปเล่นมาแล้วไหมลูก
ค่อนข้างต่างมากๆครับผมก็ หลงพยายามคือในนิยายครับที่หลงเล่นก็จะเป็น บทเคร่งขรึมส่วนใหญ่ที่หลงเล่นมาหลายเรื่องนะครับก็เรื่องนี้อยากให้มันเคร่งขรึมต่างออกจากเรื่องอื่นๆที่หลงเคยเล่น ครับผมก็พยายามให้มีความน่ารักมีความ เคร่งขรึมแต่น่ารักกับมายคนเดียวอะไรอย่างนี้ด้วย
อามาน้องใหม่ค่ะหน้าใหม่เลย
ใช่ครับครับผมก็อาร์มนะครับผมสวัสดีครับผมอาร์มนะครับรับบทเป็นไมค์ภายในเรื่องครับ
เย้
จริงๆแล้วตัวละครไมค์ก็ค่อนข้างใกล้เคียงคือ ก็อาจจะมีแบบบางมุมที่ใกล้เคียงแล้วก็ต่างจากผมบ้าง คือไมค์จะเป็นคนที่ กวนๆตัวแสบแต่ว่าเป็นแบบดื้อเงียบ ดื้อใช้สมองไงครับแบบ อาจจะเป็น feel แบบ หลอกหลอกด่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบ เป็น feel แบบหลอกด่าเพื่อนไม่ได้ด่าออกไปแบบตรงๆเลยประมาณนี้จะเป็น feel ที่แบบ
น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักน่ารักใช่
คือเราเป็นนักวางแผนเหรอที่ใช้สมองเนี่ย
ครับ ก็แบบถ้าอยู่กับเพื่อนอ่ะใช่ครับก็จะเป็น feel แบบแกล้งหรือว่าแบบมึนๆนะมึนๆไม่ใช่ครับ
แล้วถ้าอยู่กับพี่ไนท์อ่ะ
ถ้าอยู่กับพี่ไนท์
ไง
ก็จะเหมือนแบบ มี feel สับสนในตัวเองหน่อยก็มีแบบเอ้ยยังไงดีนะคนนี้
แล้วคนนี้เข้ามาเปลี่ยนเราเหรอ
ก็จริงๆแล้ว ก็ถามว่าเปลี่ยนไหมก็ไมค์ก็เป็นตัวไมค์นั่นแหละแต่แค่แบบถ้าอยู่กับเขาก็จะแบบก็จะมีอีกมุมนึง ใช่ครับ
มันกับพักมันกับพัก
ครับผมก็สวัสดีครับ ผม Pakvarayu ครับรับบทเป็นหมอกันครับผมแพทย์ปี6ฮะก็เรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องที่เป็นบทบาทที่น่าจะไม่ค่อยเห็นพักเล่นครับ เป็นความที่ เป็นหมอกันที่มีลุคที่เก็บความรู้สึกข้างในครับ แล้วก็ไม่กล้าเผยอะไรออกไปมากมาย แล้วก็จะมีแบบ เหมือนเขาไม่กล้าพูดอะไรออกไปฮะเก็บลึกๆไว้ข้างใน แล้วก็เขาจะเป็นคนที่ต่อสู้เพื่อสิ่งที่เขาต้องการฮะคือถ้าเขาต้องการอะไรเขาก็จะสู้เพื่อสิ่งนั้น และสิ่งที่เขาต้องการก็คือความรักครับผม
แต่เราผ่านมาหลายเรื่องแล้วเนาะ
หลายเรื่องครับ
มาเรื่องนี้จะเบามือไม่สบายไหม
อันนี้ไม่ได้เบามากครับผมก็ยังมีน้ำหนัก
พ่อเขายังเคี่ยวเหมือนเดิมเหรอ
โอ้โห อันนี้แน่นอนครับผม อันนี้ต้องแบบทุกระเบียบนิ้วอยู่แล้วนะครับผม เน้นผลงานเน้นผลงาน
ยากไหมตัวละครตัวนี้มันมีหลาย layer ไหมหลาย
โอ้ผมว่าเยอะมากครับ เพราะว่าในคู่ในเรื่องของคู่ของเปอร์กันนะครับ ผมคิดว่าเมื่อไหร่ที่เขาเห็นคู่เปอร์กัน มันจะเป็นสีสันของเรื่องครับ แล้วก็จะทำให้ทุกคนมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะเพิ่มขึ้นมาในเรื่องครับผม
เน้นฮาเหรอคะเน้นฮา
ไม่เน้นฮาครับ แต่เน้นแซ่บครับผม
ม่อนแน่นอนม่อนยังไงคะเขาบอกเขาเน้นแซ่บ
สวัสดีครับ ผมม่อนนะครับ รับบทเป็นเปอร์ครับ หนุ่มที่เปอร์วิศวะที่ซิ่วมาแล้วกัน เปอร์ก็เป็น character ที่ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
ครับผม
ก็แบบว่าเปลี่ยนแนวไม่เคยเล่นแนวนี้ แต่ว่าเปอร์เขาจะเป็นคนที่มีความจริงจังมีความดุดัน แต่ว่าถ้ารักใครก็รักจริง
นี่
อยากให้ติดตามตัวละครเปอร์ครับ จะมาสร้างสีสันแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนครับ
แต่คู่เราเขาบอกว่าเน้นความแซ่บนะ
แซ่บไม่แซ่บต้องไปรอดูเอาเอง
ไปวัดกันที่เนื้องานครับผม
ระหว่างคู่หลักกับคู่เราใครแซ่บกว่ากัน
โอ้อันนี้พูดไม่ได้ครับผมมันแซ่บคนละแบบ
มัน
เราแบบกลมกล่อม
อันเนี้ย
เบาๆเพราะว่าลูกเขาก็มีพ่อมีแม่ก็ทะนุถนอมหน่อย
อ๋อทำแรงไม่ได้
ไม่ได้
คือใครอยากทานหวานเชิญคู่นี้ใครอยากทานรสจัดเชิญคู่นี้
ครับผมคนละรสชาติครับผม
หลายหลายรสชาติ
ครับผม
ครับผม
มาตามที่มาของน้องใหม่เลยน้องเล็ก
สวัสดีครับคริสมอนครับรับบทเป็นต้นกล้าครับ ในเรื่องนะครับ เป็นนักศึกษาแพทย์ปี2ครับผมเป็นเพื่อนของมา ก็นี่
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เดี๋ยวให้แนะนำชื่อเอง
นี่
วันนี้ครับเราเป็นไงบ้าง เรื่องแรกด้วยบทบาท
จริงๆก็เคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่านานแล้ว แต่ บทบาทนี้เป็นบทบาทที่แบบว่าไม่เคยเล่นมาก่อน ที่ผ่านมาแบบเรียบร้อยหรือไม่ก็แบบหวานไปเลย
แล้วตัวละครตัวนี้เป็นไงสำหรับเรา มันไม่เรียบร้อยมันไม่หวานมันเส้นต้าเหรอหรือยังไง
คือมันก็ยังมีความหวานอยู่แต่มันก็ยังมีความแบบเป็นเพื่อนกัน โซนๆด้วย
ครับสวัสดีครับผมนะครับรับบทเป็นตั้มครับบ้านนี้จะเป็นเพื่อนกับไม้แล้วก็ต้นการเอง ครับในบทก็จะมีความแบบ สำหรับตั้มนะฮะเขาจะ เป็นคนที่กวนๆครับ แล้วก็ปากเก่ง แต่จริงๆแล้วก็แอบวัด ก็ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ครับ ก็
อย่า spoil นะ
ก็ติดตามกัน
แต่คู่เราเป็นยังไงครับคู่เราเขาหวาน
ก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งครับ
คู่เราจะเป็นยังไง
ได้อีกรสชาติก็แบบว่า
คือแบบหวานใส
ต้มจืดต้มจืด
มิโซะมิโซะ
มันจะกลมกล่อมมันจะกลมกล่อมกลมกล่อม
ใช่
เปิดมาอย่าให้เห็นว่าแซ่บกว่าใครนะ
เด็ก
เอาน้ำซุปเด็กเลยเหรอ
ซุปเด็กเลยเหรอ
มาม่าเด็ก
มาม่าเด็ก
เราจะได้ชม
จานร้อย
ตอนแรกเมื่อไหร่ที่ช่องทางไหน
ก็ EP 0ก่อนค่ะ จริงๆ เราจะมี EP 0ก่อนวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็ชมได้ที่ MCOT นะคะ MCOT HD นะคะ แล้วก็ทางออนไลน์ที่ YouTube กองทัพ Channel แล้วก็ดูย้อนดู uncut ที่ VIU
เรื่องความคาดหวัง
ขึ้นใหม่จริง
ค่ะ
ความคาดหวังในเรื่องนี้เราคาดหวังให้น้องไปถึงจุดไหนยังไงบ้าง
อุ้ยคาดหวังถึงจุดไหนก็อยากให้แฟนๆ เปิดใจรับชมแล้วก็คิดว่าถ้าได้ชมก็น่าจะตกหลุมรักน้องๆทุกๆคน
เอาจริงๆถ้าถามผมเนี่ยในฐานะที่เป็นคุณกำกับด้วยเนี่ยผมจะบอกว่าคาดหวังมากนะครับคาดหวังมาก
ค่ะ
คาดหวังอะ
คาดหวังมากเพราะว่าจริงๆแล้ว ทุกคนตั้งใจมากๆจริงไม่ว่าจะตัวผมเองตัวน้องๆนักแสดงเองทีมงานทุกคนตั้งใจแล้วเราก็ไปถ่ายทำต่างจังหวัดเราไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นสิบสิบวันอะไรเงี้ยผมว่ามันแบบมันเป็นอะไรที่แบบ
เราขึ้นดอยไปอยู่เชียงใหม่ด้วยกัน
ขึ้น เชียงใหม่10 วันนะครับเรื่องนี้
ใช่ค่ะก็
เคมีเด็กๆเป็นไงพี่ในไอพี่เขตในฐานะผู้กำกับ
ผมชอบนะส่วนตัวผมนะผมอยากให้คนดูชอบเหมือนที่ผมชอบเดี๋ยวจะลองดูครับว่าความชอบในแบบผมในแบบกองทัพโปรดักชั่นกับความชอบของคุณผู้ชมเป็นยังไงครับอยากให้ติดตามชมครับ
อ่า แต่เรื่องนี้มันก็มีหลายรสชาติใช่ไหม
มีหลายรสชาติจริงเนี่ยรสชาติมันกลมกล่อมไปหมดครับแล้วมันมี moment น่ารักน่ารักเยอะพอสมควรกับ location ที่แบบว่า สวยไหม
โห
สวย มีความกลิ่นไอเหนือเหนือด้วย
ใช
อ๋อ
่
บรรยากาศก็ดีนะครับ
บรรยากาศก็ดีบรรยากาศพาไป
ใช่ครับ เอามัน เขาพาไปดีกว่า
ใหญ่แรงโอ้โห ที่จริงที่เล่นจริงๆมันมีช่อง
มาแล้ว
ถ้า แต่เป็นช่องของซีรีส์มันช่องอยู่ในช่องไหน โรแมนติกดราม่า
น่าจะเป็น
feel
comedy
เป็น romantic comedy
romantic comedy ค่ะ romantic comedy แต่ว่าเราก็มีดราม่ามีเส้นที่มันเป็นดราม่า
เอามีเส้นดราม่าอยู่ด้วย
อยู่ในนั้นพอสมควร
ไม่บอกหรอก
ใช่ใช่
งั้นแสดงว่าตัวละครมันต้องมีปมมาบางอย่างที่ต้องเกี่ยว
มันมี
มีครับ
ข้องกับดราม่า
ปมหลังมันมีเรื่องราวต่างๆของตัวละครมากมายตัวละครแต่ละตัวมีที่มาที่ไปหมดครับ
ดราม่านี่ไปลึกไหมครับพี่เขตหรือว่าแค่
ก็ถ้าตัดสินใจผิดนิดเดียวก็อาจจะคิดผิดกันไปได้เลย
นี่
แสดงว่าเรื่องมันชวนเนื้อหามันชวนติดตามมาก
มันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยชัดเจนอยู่ครับต้องหากันดูว่าความชัดเจนมันคืออะไรครับ
งั้นแสดงว่ามันมีทั้งหมดกี่ EP เรื่องนี้พี่
10 EP ครับ
ว่า10 EP สองเรื่องมารวมเป็น10 EP
ใช่ครับ
แสดงว่าแต่ละ
ใช่
EP มันเข้มข้นมากไม่สามารถพลาดได้เลย
โอ้โหเข้มข้นคลากทีเดียวครับพี่
คือเรียกว่าแบบกระพริบตาไม่ได้เพราะเรื่องมาจากนิยายสองเล่ม
อ่า
คือเล่มเดียว10 EP ก็ว่าแน่นแล้วอะไรเงี้ยค่ะอันนี้มาจาก2เล่มแล้วอยู่ใน10เพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้าง
แล้วใช่
แล้วมีเส้นที่เราเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้าง สนุก
หลากหลายมากขึ้น
ใช่รวดเร็ว
ครับ
ค่ะ
งั้นแสดงว่าคนดูนี่ไม่ควรพลาดเลยสัก EP หนึ่ง
ไม่ควรพลาดครับ
ก็ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ก็ติดตามได้เลย 13 ใน EP 0 20 เนี่ยแล้วก็เริ่มเลย
แค่เดี๋ยว spoil นิดนึงว่า EP 0ก็สนุกแล้วเอาจริงๆแล้ว
เฮ้ย
ใช่แต่
เพิ่งตัดเสร็จเมื่อวานเลยสดๆร้อน
อยากเรียนเชิญทุกคนเราจะมีรับชม trailer
ๆว้า
นี่
รับชม trailer พร้อมกันวันที่ 26 นี้ค่ะ ใช่ก็เดี๋ยวเราเชิญทุกท่านอีกทีหนึ่ง
ตามข่าวสารได้จากในเพจเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝากด้วยนะ ใครฝากก็ได้ให้ฝาก
อ่ะพี่หลงไป
ครับผม
แสดงฝ่ายดีแล้วกัน
ได้ครับก็ Doctor's Mine นะครับก็ตอนนี้พวกเราได้ทำหน้าที่ของนักแสดง แล้วก็ทำตัวละครในนิยายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ที่เหลือก็เป็นขอฝากกับคนดูด้วยนะครับ
ครับ
ว่าจะชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับ พวกเราก็ทำให้ตัวละครจากที่มีแค่ตัวหนังสือนะครับ ก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างให้ทุกคนได้เห็นแล้วในฉบับของพวกเราครับผมก็ ฝากด้วยครับผม Doctor's Mine ครับ
ครับผม
หมอน่ารักคนนี้เป็นของผม
ครับผมและที่สำคัญนะครับผม
ครับ
ติดตามได้เลยนะครับผมนะครับในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะครับ5ทุ่มตรงนะครับ EP 0 ครับผมทางช่อง 9 m c o t HD กด 30 นะครับ แล้วก็ทางออนไลน์ที่กองทัพ Channel YouTube นะครับผม
ครับผม
และที่สำคัญนะครับผมเรามี uncut ด้วยครับที่ VIU นะครับฝากกันด้วย EP 1 มาเมื่อไหร่ครับพี่ม่อน
EP 1นะครับวันที่ 20 กรกฎาคมครับวันอาทิตย์นี้นะครับ
และที่สำคัญวันที่ 26 นี้นะครับก็อยากจะเชิญทุกคนนะครับผมอยากมาดู trailer พร้อมพวกเรานะครับ ก็ติดตามข่าวสารได้เลยนะครับ ที่กองทัพ Channel ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับฝากกันด้วยครับกับ Doctor's Mine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมครับ
ครับ
นักขายมงกุฎเพชร ภูมิใจภูมิใจ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ